เอาเอา
ควรถ่ายคลิป เอามาเอามา
ว้ายบ่ไหวบ่ไหว
เอาถือท่าเขา
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
มีแต่มดเบิดได้อยู่นี่ มาแหย่มดแดงนะคะมื้อนี้ ถือท่าเขานะเขาไปเอาแป้ง สามหลายกล่อง
ต่อแป้งมาหมดแดงครับมื้อนี้ โอ้ยเออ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  ก็เจ็บถูกว่าตัวน้อยๆหนึ่งเลย โอ้ไข่เพียบเลย เออ มันเอาออกบ่ได้มันช่องแคบขอโทษ
เอามาเทแล้วก็จะไปเอาอีก
ฮะ เนี่ยที่เมื่อกี้เนี่ยว่าครึ่งต่อครึ่งเด้อ โอเค
เอาไปเทเพิ่นค่ะเขาสิถือ ป้านแม่คือหลายแท้กูใส่แป้งหน่อยแท้บัดนี้
ว้าย สุดยอดสุดยอด
เบิ่งเอาเนาะเขาจะมาเบิ่งหน้านี่ มดแดง บ่เอามันอีกนะเฮ้ยมันคือได้หลายอยู่
สองห้างติดกันนี่นี่เข้าไปบ่ได้
เบิ่งเอาเขาจะมาเบิ่งหน้านี่เนาะ <laughs> มดแดงเต็มคันหน้านึง ตัวนี้น้อยนึงก็กัดเจ็บขนาด มันถือให้เขาด้วย
อ้าวมาแต่ไสวะ
อยู่หันแหละเขาซิกแป้งอยู่หันเนาะ อย่า เห็นไหม อือฮึ
งานแย่บ่เบิดได้นี่แย่เครื่องห้างนึงได้นี่
เข้าไปเอาอีกเลย โอ้ย มันขึ้นเยอะแยะแท้ แดดก็ฮ้อนมดแดงก็แสบ
ย่างออกไปฮิ
ค่ะอีกนึง อันนั้นไว้หนนะเอามาทีไว้หนนะ
อืม ก็ที่ ถึงน้ำมันก็ตายแล้วเฮ้ยมันถึงแปลง
โอ้ยจักจะให้กูเฮ็ดจักใดแล้วมันมีบ่อนเอาขึ้นเนาะ มันกระตุงอยู่ภาพมึงฮะ
ตรง
มันสั่นคึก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 อยู่
ระดับมือกล้อง นับแห้งนะ
มันกลาง
อ้าเบิ่งเป้งมันออกพุ่นล่ะ
โอ้ย อย่ามันดอก
ย่างย่างย่าง
พื้นที่มันคับแคบ ก็เห็น
เห็น
เอาผ้ากว้างๆนะแม่
มึงเด้อครับนี่แง่มดแดงครึ่งห้างนึงได้ครับได้สำนี้ สิบอกอีกครึ่งนึง
เพิ่นยังบ่ได้มาเอาว่างค่ะ
ยัง เขาแง่ขึ้นไปเพิ่นเอาอยู่หันเขากันที่เพิ่นเอาอยู่นี่กัน แง่กกว่าต้นเดียว อืม ย้อนเสียง เปียกเบิด มันแดดมันแดงหาย มันคึ้มมันแดงเป็นก้อน
ไม่ซ่อนหลาย เอา มาสิ เอามดแดงมาปล่อยจะมองอยู่
เอาโลดมันก็ขึ้นดอก เออมันย้อนเสียงเห็นมันแดด
แม่ไม่ถึง แค่นี้มันค่อยได้หลาย
กอกสองเนาะกอกแรกเป็นที่เลยเด้ซะ
เจ้าบ่เฮ็ดงานเนาะ
ห้างนั้นเขาว่านี่ยังเต็มผ้าเข้าอยู่
เอาไปได้ค่ะ
อืม
ก็จะได้จังเสียมันได้ค่ะ
ต้องเอาผ้าไปทางเอา
มีดก็มีบอกบอกว่าไปทางไปทาง
ทางได้หมดแดงแตงยั่วๆอยู่
ถุงมือบ่ได้เอามา ปวดเล็บอีกแล้ว
ป่านี้ก็จะม้างก่อนจะซื้อวะ ถ้าป่านี้ก็จะบ่ม้างนี่ห่วย
โอ้อันมองเขามาลบผลหั่นบ่
อืม ปีนี้น้ำไหลผมไม่เอ็ดนอนนาทงนี่เนาะ เอามาเอาใกล้ๆแปลนๆทีให้ เอามองมันหุ้มทีนะแม่
แล้วแล้วนี่ ต้องเอาแม่เต็มไปเฮ็ด ไม่เป็นไรใช่ไหม เสร็จแล้ว พอ นี่นี่นะคะแม่มันออกไปแล้วมันก็สิเป็นอย่างนี้นะคะ อืม สิพาไปเบิ่งคนแหย่
โอ้ปิ้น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 
ห้างใหญ่ปะนะเนาะเธอ
มาอีกแล้วครึ่งหนึ่ง ที่ละ
เทแล้วไปเทแป้งมันไป
ไปเทแป้งไป พอ